ไหมเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็คือ ไอ้นี่โดดงานนะครับ เห็นปรับเขาด้วยโดดงานโดดงาน จะให้เขากดให้ซะหน่อย ให้มันกดให้
มึงก็ต้องปิด Wi-Fi มึงต้องปิดอันนั้นของมึงก่อน
เออเดี๋ยวมันก็ได้แหละ มันอาจจะยังบั๊กอยู่นะ
ไม่เจอ Wi-Fi กูอ่ะ
เอา Wi-Fi นั่นก็ได้ปะใส่รหัสอะไปปะถ่วงเวลาเดี๋ยวพี่เขาก็ หาว่ามาอู้กันอีก อยู่ไหนวะเนี่ย ไหนดู skill นิ้วดิ จะขนาดไหนวะ
เราต้องใจเย็นๆ
เนี่ยในห้างเลยเนี่ยกู mark จุดให้ขนาดเนี้ยนะ กดไม่ติดไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
อันนี้ ปรับจอแล้ว
ไหนดูแผนที่ที่แดงขนาดไหนเนี่ย แดงเถือกเลยครับ แต่งานยังไม่มีนะ แดงอยู่แดงอยู่ ก็ เอ่อหนีหนีโดดงานมากดได้ก็เอาสัก สี่สิบหกสี่เจ็ดแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยกลับไปกันนะ
อะไรทีหกทีเจ็ด
เอาเดี๋ยวพี่เขาว่าไงมึงแอบมาอู้เนี่ย
มีวะเนี่ย พื้นที่แดงจริงวะเนี่ย
ไปถามครูแล้วจะไปถามใครอ่ะ แต่เขาก็บอกพื้นที่สีแดงอยู่คนอื่นเขากดได้ไง เรากดไม่ได้ไง นับจำนวนรวมกันไง เฮ้ยหมุดกูมายังเหอะ อ่ะ ลองดูอีกทีดิ เผื่อหมุดมันยังไม่มา
หนูไม่มางานไม่เข้าอ่ะ
มันไม่รู้อ่ะ แต่ ทุกครั้งของกูจะดึงหมุดมาก่อนนะ บางครั้งหมุดมันอยู่นู่นน่ะ
อืม
ดึงมาปุ๊บงานมันก็มาเงี้ย อาจจะคิดไปเองก็ได้
เปิดของกูไว้ไหม
ดูดิ <coughs> มาเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเครื่องนี้กูถือเองมา
ดู ดูจอ ต่างกันเยอะ
มันมัวมัวเปิดแสงอีกดิ เออ สว่างสว่างมันจะได้ไม่มีคลื่น
ไม่มีขึ้นเหรอ
มีนะฮะ อ่ะคลื่นอยู่เล็กๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่เป็นจอ โอ แอล อี ดี พูดเล่น ไม่รู้อะ อะไรเนี่ย
เยี่ยม งานในห้างจริงไหมเนี่ยอันนี้คือเปิดสองอันนะครับผมให้ดูเลยนะ แต่นี่ไม่กดนะ กดเครื่องนู้นเครื่องเดียว งานมากดไม่ได้ก็ โอ้โห ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ สุภวรรณห้านี่ไง
มันมาสองรอบอ่ะ
อ๋อเนี่ย
มึงมาจุดไม่ตรงวะเนี่ย
มาร์คจุดตรงแล้ว
เมื่อกี้มันเข้าไปหน้านั้นน่ะ
ก็คือถ้ามันกดปุ๊บไม่ไม่ติดปุ๊บใช่ไหมมันจะเด้งลงมา ถ้ามันไม่ได้อยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่ใช่มันเข้าไปหน้ารายละเอียดอ่ะ
ก็แสดงว่ามันมันไอตัวนั้นไงที่ที่มีแถบเขตมีมีแถบเดียวไง
อ๋อเหรอ
เออ หืมโคตรกดดันเลย
สี่นาทีเลยนะเมื่อกี้กว่าจะมางานหนึ่ง
แต่เมื่อกี้มันก็ไม่ได้อยู่ข้างบนนี่ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
อืม
นี่ไง เฮ้ยไม่กดไม่ลงเลย กดยังไม่ลงเลย ถ้ามันอยู่บนจุดเดียวก็ลงแล้วนะ
เมื่อกี้เหรอ
เออ อย่าไปกดจุดอื่นนะเนี่ย
เอาเอางานใหม่เหรอ
เด้งสองงานอะ
เดี๋ยวใจเย็น
อันไหนมาก่อนมาเด้งก่อนมาเมื่อกี้
ๆไม่รู้อ่ะ ไม่ทันดูหรอก มันไม่มาจุดบนเลยอ่ะเมื่อกี้กลางกับล่าง
เออเนี่ยเดี๋ยวก็จุดบนก็มาแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย วันนี้เลิกงานกี่โมงอะ
สามทุ่ม
ห้างเขาปิดห้าทุ่มไหมเหรอ
ปิดสามทุ่มดิ อืม
เขายังไม่ปรับใช่ปะ ไม่ปรับนะเลิกสามทุ่ม
มันก็ไม่เคยปิดห้าทุ่มอ่ะ เต็มที่สี่ทุ่ม
อืม
ห้าทุ่มบิ๊กซีโลตัสแล้ว
อ่ะงั้นวันนี้จะวิ่งไหมเนี่ยไม่ต้องวิ่งหรอกมั้งไปทดสอบอุปกรณ์นะ
เอ้า
นั่นไงมึงมัวแต่คุย
ไม่ทัน <laughs> มึงอะชวนกูคุย
ไม่ต้องวิ่งนะวันนี้ทดสอบอุปกรณ์ถ้าได้ค่อยมาซื้อกันแล้วห้องนั้นมันมีแอร์เปล่า
ฮะ
ห้องนั้นมีแอร์ป่ะ
ก็มีดิมีอยู่มั้ง
มีเหรอเออเนี่ยแหละอยู่ห้องแอร์ ข้างบนอ่ะ
อ๋อหมายถึงห้องนั้นเหรอห้องนั้นไม่มี
เออ
เอาละเอา
ก็ติดตั้งไว้ดิติดไปอีกเครื่องนึงเดี๋ย
มาติด มันก็เอาตังค์มาดิ
ติดห้องแอร์จะได้สบายๆหน่อย ยังไง ล่างอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ
<laughs> มันไม่ออกมาบนเลยนะเนี่ย
มามามึงเดี๋ยวกูกดให้ดู
ไม่เอาขอกดอีกตัวหนึ่งก่อน เพราะพอกดพอกดไอ้นี่แล้วมันเหมือนมันค้างไปเนาะ ค้างไปแป๊บหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ก็ใช่ ถ้ามันติดก็จะติดเลยอะ
อันนี้ปรับเป็นศูนย์
เหมือนกับเหมือน เหมือนกับเราเราปิดภาพไปแล้วอะปิดภาพอะแต่อันนี้มันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไง มันก็ประมาณนั้นแหละเหมือนกับว่าอยู่ๆมันก็หายไปอะ โอ้ยเมื่อย ตัวนี้ไม่ได้ก็พอแล้ว เดี๋ยวพี่เขารอ เกรงใจ ไอ้สองคนที่เดี๋ยววันหลังมาเขาไม่ให้มาอีก ไอ้สองคนนี้มาปุ๊บโดดงานกันอีกแล้วปรากฏงานกัน ให้กูยืนดูคนเดียว สองล้านสามล้านนะโถ
เอ้าของมึงไม่ขึ้นอ่ะ
เอาไม่ขึ้นเหรอเฮ้ยนี่ไงมันค้างเมื่อกี้เลยเหมือนกำลังให้กดเลย
เอ้า
<coughs> ยิงงานให้มึงหรือเปล่า
ฮะ มีด้วยเหรอ
น่าจะนี่ไงโอ้ยเพิ่งมาไอ้เชี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้ เห็นชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
โอ้ย
กูบอกแล้วมันอยู่ข้างบนมึงก็ ค้างอยู่ได้
เราจะไปรู้เหรอ
โอ้จบจบจบ เสียเวลาเนี่ยทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่ได้สักงานเลยกูว่าได้กลับพร้อมกันแน่เลยไม่ได้งานเนี่ย ปะปะปะหมดหมดอดอด นะครับก็เห็นแล้วนะครับว่าพื้นที่สีแดงก็จริงนะครับแต่ว่าอัตราการเด้งงานมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมก็คือว่าทางแอปเขาน่าจะจับตัวงานที่มัน มีนะครับไม่ใช่ว่าคนขับกดได้นะครับนะ เพราะว่าโอ้โหงานมาตัวหนึ่งคนขับโอ้โหสิบคนยี่สิบคนอะ ครับผมว่าเขานับจำนวนงานนั่นแหละพื้นที่มันเลยเป็นสีแดงนะ โอเคครับก็มีแค่นี้แหละมาให้ดูขำๆนะครับผม